ก็ตัวเยี่ยมเยี่ยมไม่ให้น้อยไม่ผม Peem gamer TV วันนี้ผมมาเล่น TNT Tag อ้อเจ็บ แมวกัดผม เงียบมันเล่นกับผมเนี่ย วันนี้มาเล่น TNT Tag กัน เดี๋ยวหาทางเปลี่ยน น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน สามารถใช้ TNT Tag มีหนึ่งคน เพื่อนมึงเข้ามาหน่อยดิ แท็บมีหนึ่งคน โอ้ มาแล้ว มาแล้ว บอกให้เพื่อน โอ้ย นี่มาเล่น TNT Tag กันนะครับ มา เป็นมากกว่าแล้ว มันมีแค่สี่คนเอง ห้าคนแล้ว ต้องการ 24 คนเลย โอ้โห มันก็ครบแล้วเนี่ย อ๋อ มันมีเวลา มันนับถอยหลังด้วย มันนับถอยหลังแล้วเนี่ย ไม่ครบหรอก 24 คนนะครับ นี่ผมไม่เคยกระโดดพลาดนี่ กระโดดพลาดให้ดูเลย มันมีสองตัว ไปกระโดดอีกอันหนึ่ง เฮ้ย 19 18 17 16 15 14 โอ๊ย ตก ประมาณ 10 อุ้ย ใครใช้รองเท้าโกลไรเดอร์ ใครใช้พลังโกลไรเดอร์ อ๋อ มีเป็น หนึ่งปะ ไม่กลับว้าปะ ไม่ว้าปะ เออ ไม่ว้าปะ เออ ไม่ว้าปะ น้ำใหม่ ไม่ว้าปะเมื่อกี้ พวกกับว้า พวกกับว้า เมื่อกี้ทุกคนเข้ามา ตรงนี้กันเลย ตอนนี้แหละที่ไม่ผ่านมันได้ เฮ้ย เร็วๆ อีกตั้งนาน กระโดดปาร์กัวร์ไม่เป็นเลย ว่าคนอื่นเราปาร์กัวร์ไม่ค่อยเก่ง เฮ้ย ปาร์กัวร์เราเก่งเลย เนี่ยมันชอบตกตรงเนี้ย ตรงขอบๆ อะ เฮ้ย เงียบ เฮ้ย มีคนใช้ชุดมังกรเลย เวลามัน ผมอยากกระโดดเนอะ โอ้ยมันชอบตกขอบขอบเนี่ย52คนนะ สาม สี่ ก็โดดได้นะ แล้วปีมันมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ยมีคนถึง แบบ มี13คน27ไม่เป็นไร27นาทีแล้ว โอ้ย25 25เอ้ย15คนแล้ว เอาทำไมกู ตายไม่ได้ทำไมกูขึ้นไม่ได้ เปลี่ยนขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ เพื่อนบอกว่าง่ายๆเออง่ายเว้ย เป็นเท้าไฟ มันง่ายเว้ยแต่กูตกตลอด14คน คือชอบเกิดคนตรงกับ ไอ้เท้าไฟทำเป็นเทพมึง ทำเป็นเทพอะ What the fuck is it โทษครับพี่เท้าไฟผมไม่ด่าพี่หรอกครับ โทษครับโทษครับผม มาแล้ว เท่าไหร่นะครับป้า เอา โอ้ยกูบ้าแล้ว กูไม่ไหวละ LOADD ไปแล้วพี่ไปแล้ว ทำไมกูกลับแล้วพี่ไม่ได้ เมื่อกี้แม่ง นี่บักแม่งบัก แม่งบัก กูกลับล็อบบี้ด้วย ทำไมกูไม่เข้าหรอ โอ้ยเจ็บ สวัสดีเพื่อน14หาย เมื่อไหร่กูก็ได้ละทีแท็บ ปุ๊บ จะบอกไม่ได้ 11 ให้ นั่งลงแล้วก็โดดกลับ อ๋อ อันนี้เกือบถึงไม่เท้าไฟ สี่ สามไม่ไหม ขยับขยับ สอง หนึ่ง ใครเป็นอ่ะ มันไม่มีสปีดเพิ่ม อะไรอะ ใครเป็น TNT Trap วะ ขอไม่ให้กูเป็น กูเป็นผู้บริสุทธิ์ ใช่ไหมเนี่ย กูไม่ TNT กูเป็นผู้บริสุทธิ์ กูว่าใครเป็น TNT วะ กูไม่ เฮ้ย นั่นมี TNT มึงโดนระเบิดอะ สวัสดี อย่าไปยุ่งกู ตัว TNT ไปตรงนี้ว่ะ ไอ้เหี้ย TNT มันกาก TNT มีคนเดียวเขาบอก เยสเลย เย็ดเท่ โคตรเจ๋ง TNT มันตัวเดียวมัน ไอ้เหี้ย อย่างนี้เนียนไหมเนี่ย TNT มันตายอ่ะ